เอาละครับกลับมาพบกับผมแตมเมอร์กันอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้นะครับอยู่กันในบ้านของผมเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวหูฟังนัก cast เกมราคาเบานะครับก็ เป็นหูฟัง cast เกมพร้อมไมค์ที่ราคาถูกนะครับก็โอเคนี่อยู่ในบ้านของผมนะครับก็เขามาส่งที่บ้านยายเว้ยจาก Lazada นะฮะก็ราคาถูกนะครับเดี๋ยวจะอธิบาย ก็ เขามาส่งที่บ้านยายนะฮะบ้านยายแล้วผมก็อยู่บ้านยายนะแล้วเพิ่งมาบ้านนี่นะฮะก็เอามารีวิวเลยนะครับผมก็โอเคเนี่ยก็สภาพบ้านนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็โอเคนะฮะก็โอเคเตียงนอนกูเองนะฮะก็โอเคเรามาแกะกล่องนะก็แกะลองแกะมาแล้วนะฮะลองแกะดูนะเพราะว่าพี่กับน้องมันก็อยากเห็นนะครับก็แกะมาจากบ้านยายแล้วนะฮะ ก็โอเค ก็นี่ นะครับก็เป็นหูฟังนะฮะหูฟัง Anitech HEADSET AK71 Pegasus นะฮะ Pegasus โอ้กลับด้าน นะฮะ Anitech HEADSET AK71 Pegasus นะครับผมก็โอเคเป็นหูฟังนะฮะก็สั่งจาก Lazada เนาะก็ราคา800 บาทนะครับแต่ว่า Lazada เขาลดเหลือ500ตอนนี้ลดเหลือ500เนาะก็จัดมานะครับจ่ายจาก Paypal นะฮะ เงินได้มาจาก YouTube ทั้งนั้นเลยนะครับผมก็โอเค นะ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษนะครับไม่มีภาษาไทยเลย นะครับผมก็โอเคเรามาแกะกันเลยดีกว่า แกะไงวะเนี่ย แป๊บอนุญาตแป๊บหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าจะ แกะยากมากเลยนะฮะ นี่นะครับ โอเค แกะสักทีดิ <laughs> แป๊บเดียวนะฮะ ก็โอเคมีมือเดียวด้วยนะฮะ มือเดียวด้วยไม่รู้จะแกะยังไง โอเคก็ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ไปซะ <laughs> นี่จะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็โอเคมาดูในส่วนของข้างในนะครับ ก็นี่นะครับ ก็ แกะออกมาโยนไปนะฮะก็จะเป็นหูฟังสีเขียวนะครับมีตาเพกาซัสนะฮะเพกาซัสไหนโฟกัสหน่อย นะเพกาซัสนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับพร้อมกับไมค์นะฮะไมค์ นี่เป็นไมค์นะครับสำหรับ สวมไปที่หัวนะฮะมันก็คือ headset นะฮะสวมไปที่หัวแล้วก็ พูดไป cast ไปได้เลยนะฮะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไม้นะเป็นไม้ได้เลยนะถ้าอยากให้มันได้ยินเสียงเกมครับก็ตอน cast ก็ ไว้ประกบกันอย่างนี้แล้วเปิดเสียงเกมให้ดังนะฮะให้ดังเลยแล้วไมค์จากตรงนี้มันก็จะเข้ามาหูฟังนะฮะแล้วมันก็หูฟังเสียงเกมมันจะออกจากหูฟังแล้วเข้าไมค์นะฮะก็จะอัดได้นะครับ ก็เป็นสายแจ็คนะฮะเป็นสายแจ็คตัวเดียวนะครับกัน เหมือนมันเป็นสายผ้าหุ้มมานะ โอเคของ Anitech นะฮะ ก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ปรับนะฮะมันจะมี on กับ off นะถ้าคุณอยากฟังเสียงนะก็ on นะฮะถ้าไม่อยากฟังก็ off นี่ off ได้เลยนะฮะก็เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถปรับเสียงได้นะฮะนี่ทางลูกบิดนี่เลยนะครับผมก็โอเคนะฮะ เสียงรถผ่านมากเลยนะฮะก็จะเป็นลำตัวสีเขียวนะฮะใครที่อยากซื้อสนใจนะครับก็สามารถสั่งทาง Lazada ได้นะครับ ก็รีวิวอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะครับก็ เป็นที่เสียบแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะฮะโอเค สีเขียวด้วย ก็สั่งจาก Lazada ได้นะครับเดี๋ยวจะให้ลิงก์ของอันนี้ไว้นะครับ Anitech HEADSET AK71 Pegasus นะฮะ โอ้มีเสียงไอ้จกด้วยนะครับก็บ้านนี้ไม่ค่อยอยู่นะฮะโอเคนอกเรื่องบ่อยเลย นะผม โอเคก็จะเป็นอย่างนี้ นะก็ผมก็จะบอกเลยว่าถ้าเราเพิ่งมา cast เกมนะก็ควรมีต้นทุนที่ดีนะฮะควร หาแบบของที่เป็นต้นทุนแบบทำให้มัน cast ที่ดีไปก่อนนะเพื่อดูว่าเราอะไปได้ดีไหมกับ YouTube นะฮะถ้าไปได้ดีค่อยซื้อของแพงๆนะอย่าเพิ่งไปซื้อพวกไอเลเซอร์ลาเซอร์ headset Kraken อะไรประมาณนี้นะต้อง 3,000 กว่านะอย่าเพิ่งนะครับก็ลองทำไปก่อนว่า YouTube เป็นงานอดิเรกที่เหมาะกับเราไหมนะครับถ้าเหมาะก็ค่อยซื้อนะครับก็ ตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยมีทุนและอยากลองก่อนว่า YouTube เหมาะกับตัวเองไหมก็ซื้อนี้มาใช้ cast กันก่อนได้นะครับกับเกมที่คุณจะทำ YouTube นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมแตมเมอร์นะก็ต่อไปนี้นะครับการ cast การจะจัด5อันดับก็เสียงจะดีแล้วนะครับเพราะมีใช้เจ้านี่นะครับเสียงชัดนะนี่เขาบอกว่าเสียงดีเลยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับ